สวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ เช้านี้นะครับพบกันเช่นเดิมมงคลชีวิตข้อคิดประจำวันสาระความรู้ เล็กๆน้อยๆจากใจจริง นะครับ จากช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก วันนี้เสนอ พ่อค้าแม่ค้าคืออะไร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ พ่อค้าแม่ค้าคือ ผู้ที่ไม่เอาเปรียบลูกค้า คิดราคาพอประมาณ ประกอบการสุจริต ไม่บิดพลิ้วภาษี ชำระทุกปีเป็นประจำ อย่าทำการทุจริต คบคิดกับเจ้าหน้าที่ เพื่อเสียภาษีแต่น้อย ชาติจะพลอยล่มจม ควรระดมช่วยกัน นี่คือพ่อค้าแม่ค้า คืออะไร ฝากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คนสหกรณ์นักสหกรณ์ชาวสหกรณ์และพี่น้องประชาชน ได้คิดได้พิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในทุกๆวัน ขออุทิศส่วนกุศล นะครับ คลิปนี้ให้กับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาจารย์วีระรักความสุข ผู้ประพันธ์ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ